ก็สวัสดีครับอยู่กับเครื่องพ่นอาหารปลาอัตโนมัติแล้วก็ผ่านมือถือนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับ จะมาสอนวิธีการใช้งานและการติดตั้งนะครับ โดยเมื่อลูกค้าได้รับเครื่องไปแล้วนะครับทางผมจะส่งเครื่องให้เป็น2ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกนะครับจะเป็น ชุดเครื่องนะครับ ชุดเครื่องพ่นนะครับชิ้นที่2นะครับ จะเป็น แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่สามารถส่งไปคู่กันได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องถอดประกอบไปชิ้นจะใหญ่เกินนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่เราทำไว้ก็ พยายามอย่าให้เกินสเปคในการส่งครับ กว้างห้ามเกิน50สูงห้ามเกิน100ห้ามเกิน150ครับ ก็พยายามครับ โดยผมจะส่งแยกชิ้นไปนะครับ ลูกค้าได้รับไปแล้วนะครับ ได้รับเครื่องไปแล้วแล้วก็แผงนะครับ ลูกค้าก็จะ ต้องนำแผงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ สังเกตนะครับ มันจะมี สายสีแดงและก็สายสีดำนะครับ สังเกตนะครับจะมีรูนะครับ อยู่ทางด้านข้างเครื่องนะครับ2รูนะครับ ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ลูกค้าก็สังเกตดูว่า แดดของลูกค้ามาทางทิศด้านไหนครับ ลูกค้าก็ติดแผงด้านนั้นนะครับ โดยวิธีการติดนะครับ จะมีน็อต2ตัวนะครับ ให้ไปนะครับ2ตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็นำแผงไปอย่างนี้นะครับ ยึดกับข้างโครงครับ เราได้เจาะรูไว้แล้วครับ ลูกค้าก็แค่เสียบเข้าไปแล้วก็ขันน็อตครับ ขออนุญาตนะครับ ใช้ทำงานมือเดียวครับ เดี๋ยวผมจะยึดแผงให้ดูนะครับ ใช้ไขควงก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้สว่านครับ เมื่อทำการยึดแผงนะครับ รับแสงแดดแล้วเราก็นำสายนะครับ ที่ออกมาจาก แผงนะครับ เสียบเข้าไปครับ ในรูนี้นะครับ เสียบไปทีละเส้นนะครับ เข้าไปครับ โดยที่นะครับ ในตัวเครื่องนะครับ จะมีสายว่างอยู่คู่เดียวนะครับ ก็สายของสายชาร์จนี่นะครับ เพราะคือว่าผมถอดไว้ ก็ให้นำสีแดงนะครับ มาเสียบเข้ากับสีแดงนะครับ จะเป็นหางปลานะครับ อย่างนี้นะครับ เสียบเข้าคู่กันนะครับ สีแดงกับสีแดงนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ ให้เสียบคู่กับสีเขียวนะครับ สีเขียวก็คือสีกาวครับ สีลบนะครับ แดงบวกดำลบครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีสายว่างแค่คู่เดียว ถ้าลูกค้าติดจะเอาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จากด้านนี้มาติดด้านนี้ก็เหมือนกันครับ มีรูให้2รูลูกค้าก็แปะเข้าไปในรูครับ แปะแผงไปแล้วก็เอาสายเข้ามาเสียบเข้ารูด้านข้าง ครับผม จบขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ก็มาดูตัวเครื่องนะครับ ไอ้ดูวงจรควบคุมนะครับ ตอนนี้ก็สังเกตได้ว่าเห็นไหมว่า แผง ของเราชาร์จไปที่แบตเตอรี่แล้ว แล้วก็เตรียมพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตามสัญลักษณ์ ก็ตัวสีขาวนี่ก็จะเป็นตัว timer switch นะครับ ที่เราเอาไว้ตั้งเวลานะครับ ก็ หลักการนะครับ การตั้งเวลานะครับ วิธีการนะครับ ก็สังเกตนะครับ จะมีตัวอักษรตัว A ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือมันจะล็อกหน้าจอไม่ให้กดอะไรได้เลยสักอย่างเลยครับ กันว่าเราไปกดพลาดกดอะไรเงี้ยครับ วิธีการนะครับ เราก็ กดที่ปุ่ม C/R นะครับ กดไป5ทีครับ พอกดแล้วนะสัญลักษณ์ล็อกหน้าจอจะหายไปครับ ตอนนี้เราก็สามารถตั้งค่าเครื่องได้ละ อันดับแรกเลยครับ อันนี้ผมตั้งเวลาให้ตรงกับเป็นปัจจุบันแล้ว อันดับแรกเลยครับเรามาตั้งตัวปุ่มสัปดาห์ก่อนครับ week ครับ ตอนนี้ให้เป็นวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ SU เนี่ย Sunday แล้วก็กดไปครับ ให้เป็นวันอาทิตย์ SU โอเคครับ ต่อไปตั้งชั่วโมง ตอนนี้ก็ 08.57 แล้ว เวลาก็เราก็กดไปครับตรงนี้นะครับ กดตัว H ไป กดให้เป็น 08 ครับ เรากดไปเรื่อยครับ 8เนี่ยปรับไปเป็น 08 แล้วก็เวลาก็ตอนนี้มันกี่นาทีแล้วก็ตั้งตามนาฬิกาโทรศัพท์มือถือได้เลยครับ ก็ ส่วนวินาทีก็ไม่ต้องไปตั้งครับ เพราะว่าพอตั้งนาทีแล้ววินาทีก็จะกลายเป็น00ไปแทนนะครับ ปุ่มต่อไปนะครับ เป็นปุ่ม สำคัญเลยตัวนี้ปุ่มตั้งเวลานะครับ ตัว timer นี่นะครับ เรากดเข้าไปครับ ทีแรกนะครับ มันจะเป็นโปรแกรม 01 on ครับ 01 on ก็คือครั้งแรก ครั้งที่ 1 ให้เครื่องเปิดครับ 01 on ครับผม ถ้ากดอีกทีนึงซ้ำไปอีกทีนึงก็จะเป็น 01 off ก็ ให้เครื่องปิด กี่โมงกี่นาทีประมาณนี้นะครับ โดยที่อันดับแรกนะครับ เรามาดูเวลาปัจจุบันเราก่อน เวลาปัจจุบันเรา 08.57 นะครับ เราก็สมมติว่าเราจะตั้งเครื่องที่ 9 โมง ตรงเลย 9 โมงตรงให้เปิดเครื่อง 9 โมงตรง แล้วก็ไปเลยครับ กด timer ไปเพิ่ม 1ทีนะครับ แล้วก็มากดที่ ตั้งเวลาชั่วโมงครับ ตอนนี้ 08 เราก็ปรับเป็น 09 นะครับ แล้วก็ ตัวนาทีตอนนี้ 50 นาทีแล้วเราก็ปรับให้เป็น 00 ครับ จะเป็น 9 โมงตรง ให้เครื่องเปิด 9 โมงตรง 58 59 00 เนี่ย ตอนนี้คือ 01 on นี่ให้เป็น 9 โมงตรงครับผม แล้วสั่งให้เครื่องทำงาน 30 วิ ก็เพิ่นก็คือ 9 โมง 30 วิ ก็เราก็กด timer ซ้ำไปทีนะครับ ให้เป็น 01 off แล้วก็กดไปตรงชั่วโมงเหมือนเดิมครับ 08 ให้เป็น 09 ตรงนาทีให้เป็น 00 ครับ ให้เป็น 9 โมงครับ เราจะเปิดให้เครื่องเป็น 30 วินะครับ เราก็กดไปด้านหลังครับ ให้เป็น 9 โมง 30 วิ ให้เครื่องทำงานแค่ 30 วิ แล้วก็ปิดที่ 9 โมง 30 วิ ลูกค้าอยากให้เป็นนาทีก็กดเป็นนาทีครับ ลูกค้าอยากเปิดน้อยๆ 10 วิก็ตั้งเป็นแค่ 10 วิ แต่ผมจะตั้งให้เป็น 30 วิ เอา 20 พอครับ เพราะว่าผมใส่อาหารไปแค่กระบวยเดียว มันไม่น่าจะพอ ตั้งเครื่องให้เป็นเปิด 9 โมงตรง ให้ปิด 9 โมง 20 วิ แล้วก็กดที่ timer ตัวเวลาครับ ซ้ำตัว clock นะครับปึ๊บเนี่ยจะ 9 โมงละอีก 27 วินะครับ สำคัญตัวนี้สำคัญตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เรากดให้กลายเป็น auto นะครับ on off auto แล้วกดเป็น auto นะครับ สังเกตดูนะครับ ให้เป็น auto แล้วก็ปิดเครื่องครับ แล้วมากดด้านหน้าเครื่องให้เป็น auto นะครับ ให้หมุนมาด้านซ้ายให้เป็น auto นะครับ เครื่องจะทำงาน auto ถ้าเรากดไปด้านขวาก็จะกลายเป็น manual นะให้เครื่องทำงานได้เลยกับมือเลย ตอนนี้9โมงเนี่ยเครื่องทำงานแล้ว เครื่องจะทำงานทั้งหมด 30 วินะครับ ที่เราตั้งไว้ เนี่ย20 วิผมตั้งไว้20 วิเมื่อกี้ ลืมบอกไป เครื่องจะทำงานที่ 20 วิแล้วก็เครื่องจะปิด แบบนี้นะครับ เราสามารถตั้งซ้ำๆแบบนี้ครับ ไปได้ทั้งหมด 16 ครั้งต่อ 1 วัน เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดเนี่ยครับ16 ครั้งนะครับ ต่อ 1 วัน โดยลักษณะก็จะมีประมาณนี้ แต่พยายามสังเกตที่ตัวสีแดงนะครับ ตัวสีแดงเนี่ย อ๋อ สังเกตครับ ตอนนี้ผมกดหน้าจอมาได้แล้ว เพราะว่ามันล็อกไปแล้ว ต้องมากดปุ่ม CR ใหม่ 5 ที ให้มันหายไปนะครับ แล้วก็มากดปุ่มสีแดง ตอนนี้ มันขึ้น ผมไม่รู้หน้าจอมันชัดหรือเปล่า ตอนนี้มันขึ้นเป็น auto นะครับตะกดอีกที off auto นี่ครับ on ก็คือให้ทำงานเลย auto ก็คือให้มันตั้งเวลา ส่วน off ก็คือให้ปิดตัวนี้ ก็คือตอนนี้ พยายามให้ตัว timer นะครับ ให้เป็น auto ไว้ครับ ตั้งให้เป็น auto ไว้แล้วก็ทำการปิดครับ แล้วก็บิดมาที่ auto ตัวด้านหน้าตัวควบคุมด้านหน้านะครับ auto อย่างนี้คือปิดเครื่องไว้ครับ เครื่องจะไม่ทำงาน ส่วนถ้าบิดไปทางขวาเนี่ยจะทำงานเลย บิดทางขวาคือทำงานเลย manual แต่บิดทางซ้าย auto ก็จะต้องไปรอ timer switch ทำงานครับ เราตั้งไว้กี่โมง มันก็จะทำงานตามเวลาของมันครับ ก็มีทั้งหมด 32 โปรแกรม เปิดปิดเปิดปิดก็เปิด 16 ครั้ง ปิด 16 ครั้งครับ เป็น 32 โปรแกรม โดยลักษณะการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ยังไม่มีเป็นทำงานผ่านมือถือนะครับ ถ้าเป็นทำงานผ่านมือถือนี่จะเป็นระบบ ไฟบ้านนะครับ ระบบไฟบ้านเราจะต่อให้ครับ เพราะว่าเราจะใช้อะแดปเตอร์แทนแบตเตอรี่ครับ ส่วนทางด้านหลังนะครับ เราก็จะปิดกันฝนไว้ครับ ปิดทำแผงเหมือนด้านข้างครับปิดกันด้านหลังไว้กันฝน สามารถถอดออกได้ ถอดออกซ่อมแซม แล้วก็เรายิงซิลิโคนกันน้ำ ก้นถังไว้รอบด้านแล้วก็ด้านใน บริเวณด้านข้างด้านในครบทุกด้านแล้วครับ ก็ชุดนี้นะพร้อมส่งครับ โอเคครับ